สวัสดีครับ พวกเรากลุ่มที่สาม วันนี้เราจะมาแนะนำรายวิชา ประชากรศาสตร์ทรัพยากรมนุษย์ เอส โอ สามสี่แปด อาจารย์ผู้รับผิดชอบรายวิชา รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ชญานิศวร์ โคโนะ หลักสูตรและประเภทของรายวิชา หลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาสังคมวิทยาเพื่อการพัฒนา จำนวนหน่วยกิต สาม หน่วยกิต
การประเมินผลการเรียน งานกลุ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ งานเดี่ยว หกสิบเปอร์เซ็นต์ และจิตวิสัย สิบเปอร์เซ็นต์
ความหมายของประชากรศาสตร์และทรัพยากรมนุษย์ ประชากรศาสตร์ หมายถึง การวิเคราะห์ประชากรในเรื่องขนาด โครงสร้างการกระจายตัว และการเปลี่ยนแปลงของประชากร ในเชิงที่สัมพันธ์กับปัจจัยทางเศรษฐกิจ สังคม และวัฒนธรรมอื่น ๆ ทรัพยากรมนุษย์ หมายถึง พลังงาน ทักษะ พรสวรรค์ และความรู้ของประชาชน ซึ่งสามารถนำมาใช้ในการผลิตสินค้าหรือให้บริการที่เป็นประโยชน์ ดังนั้น ประชากรศาสตร์ทรัพยากรมนุษย์ หมายถึง การพยากรณ์การเปลี่ยนแปลงทางประชากรศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับเพศ ชาติพันธุ์ อายุ อาชีพ ศาสนา และแรงงาน ซึ่งมีอิทธิพลต่อแนวโน้มการจ้างงานของหน่วยงานทางสังคม
จุดมุ่งหมายรายวิชา หนึ่ง เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับประชากรศาสตร์ทรัพยากรมนุษย์ สอง เพื่อให้ผู้เรียนสามารถนำเสนอถ่ายทอดองค์ความรู้ทางประชากรศาสตร์และทรัพยากรมนุษย์ได้
การนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ หนึ่ง ใช้ในการวิเคราะห์ตลาดแรงงาน สอง ใช้ในการวางแผนการเกษียณอายุ สาม ใช้ในการพัฒนาศักยภาพของบุคลากรในองค์กร สี่ ใช้ในการวางแผนงาน วางแผนธุรกิจ ตลอดจนวางทิศทางขององค์กร Demography is Destiny. Auguste Comte.
Bye. Thank you.